สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อคุณกินกลูต้า ข้อหนึ่งค่ะ กลูต้าไทโอนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งค่ะ ข้อที่สองนะคะ เป็นสารที่มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบของร่างกายค่ะ ข้อที่สามนะคะ กลูต้าช่วยการทำงานของตับขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ช่วยให้ปอดทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ต้านอนุมูลอิสระปกป้องสายตาของคุณค่ะ ข้อที่หกนะคะ เปลี่ยนแป้งในร่างกายของเราให้เป็นพลังงานค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ ป้องกันการสะสมของไขมันนะคะ ที่จะนำไปสู่โรคหัวใจค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ช่วยการไหลเวียนของระบบเลือดค่ะ ข้อที่เก้านะคะ ชะลอความเสื่อมโทรมของร่างกายค่ะ ข้อที่สิบนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ยับยั้งการสร้างเอนไซม์ที่สร้างเมลานินค่ะ ทำให้ผิวของคุณขาวสว่างขึ้นค่ะ หากคุณมีความสนใจเรื่องการดูแลผิวพรรณนะคะ เรื่องของกลูต้า สามารถปรึกษาครูเล็กได้นะคะ ครูเล็กมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยคุณได้ค่ะ ทักแชทครูเล็กมาได้เลยนะคะ